อี พี สองครับผม เขาสิใส่
ขอถามเจ้าแฟนแฟนเอามาแฟนอายสิเป็นไห้ โอ้น้องสิว่าจัง
วันนี้เขามีการ์ดนะครับ
สิตกลงปลงใจบ่ลา
เขามาช้อปปิ้ง
วันนี้มาให้พี่อาจูหนักนะครับ
อืมมาให้หนักใจ
หนักอ่ะ
<laughs> หยอกหยอกหยอก หายังก่อนนี่
มัน มันบ่มีสีแดงอ่ะมันมีแต่สี
ที่แบบน้ำบ่ อืม
ตะเกียนของเหรียญมันสีลายเนาะ
แม่นโซนของเล่นมันหน่อย
มันสิมีโซ่ของเหรียญแต่ว่านี่มันโซ่ของเหรียญเนาะ แต่ว่าเขามีของเหรียญในเฮือนอยู่ เขามีแนวเหรียญในเฮือนอยู่ ใช่ปะกดมันฟัง
ยังรถบ่
เออ ซื้อรถไปแข่งกันเปล่า
นี่เซตเห็นบ่นี่รถบักหลายนี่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 อันนี้
เตี๋ย
มันมีขั้นหน่อยแล้วก็ขั้นใหญ่ขั้นน้อยแก่ขั้นใหญ่น่ะ
อ๋อมัน อ๋อ โอ้โหบอบ่คือ
<laughs>
ซื้อของเหรียญ มันบ่มีแหม
มันมีส่ำนี้
อันรถเล็กแหม อยากได้รถเล็กดิ
รถเล็กแบบใดเป็นคันน้อยๆจั่งซี้บ่
เออจิตลิตอ่ะ
อันนี้มันไม่ไม่ไม่แม่นเหล็กบ่
มันมีโซนรถบ่
บ่มีบ่มี มันบ่แม่นเซเว่นใหญ่ขนาดนั้นนะพี่ว่า แม่นเซเว่นน้อย
กำลังตัดเสียงอยู่กิติศักดิ์
โอ้ย ไม่มีแล้ว
หมดแล้วใช่ไหมเนี่ย
อืม
แต่ก่อนมันมีเด้
เซเว่นนี่บ่
เนี่ย
รถไขลานบ่
รถเล็ก รถเล็กที่บ้านพี่ โอ้ยนี่ไงเจอแล้ว
ไส
โอ้
อ๋อ
แหม
มีหน่วยเดียวบ่
นี่เดียวอ่ะ
หาไข่
ใคร
อ๋อนี่บ่
มันฝากไปตรงได้อีกไหม ฝากไปข้างล่างนะ
โอ้มีหน่วยเดียวละฟิล์มเอ้ย
จะฝากละ
บ่เคยซื้อติ
ไป
บ่เกินห้าสิบบาทหรอก
เกิน
เกินติ <laughs> ชยางกูลเพิ่นสิกินหยังนั่น เอาเอาเอานี่ให้พี่อันเพิ่นเวียมให้พี่แหน่ นี่นี่นี่
เอาเดี๋ยว
ไส้กรอกชีสเลย โอ้ย เมียว
ก็เลยตก
เมียว
วันนี้นะครับมีเหมาซื้อ
<laughs>
มาเหมาอีหลี
เมาเก่งให้ เนี่ย
ไป
เอาอันเขาซื้อให้เราเด้อเจเล่
เอาคือเอิ้นเขา
น้อง
อ๋อเป็นน้องเนาะเออลืมไปลืมฮะ
<laughs>
ใช้เป็นน้อง
นี่เลยน้อง
อ๋อ
เออ
โอเค
โอ้ยจะมาเข้าตัวเองทำไมล่ะเธอ
อ๋อฮะฮะ
<laughs>
อย่าพูดอย่างนี้สิ แอบเล็กๆนะฮะ
อะไร
กินวะ
ซูชิ
ไม่อยากกินหลายไม่ออกหลายอย่าง
เจียเอาอย่าจื้อ
อย่าจื้อ
กินให้มันอ้วนเลยแม่แม่เราจะได้ดีใจ
แม่นแล้วฮะ
<laughs> เพิ่นเชียร์อยู่เพิ่นเชียร์ให้กินข้าวหลายๆอันนี้อันนี้คือของไผอย่าว่าของฟิล์มนราธิปกินผัก
พิมพ์แล้วคลิปเบิดเลย
ฟิล์มนราธิปมากินผักเตะ
แม่นครับ
โอ้
บ่แซ่บบ่จ่อยปานนี้เลย เอาไปติดสูตรร้องเพลงไหม
มันสิเป็ดแบวโพด
พี่ดี พี่ซุบ่ใส่
มันผ่านแล้วเหรอ
มันคิดมากไง อ้วนปีใหม่ปีใหม่
วันที่ เออปีใหม่ เขาจับวันที่เท่าไหร่ วันที่หนึ่งบ่ หรือหรือบ่จับก็ได้
บ่รู้แต่ว่าได้ยินว่าสิจับเด้
เท่าไหร่บ่นี่
ซื้อไปอันนี้เลยอะไปเจอมันไม่ได้
เอาคือมามาขึ้นนี่ดิ
บ่ทันได้ซื้อ
เอามาขึ้นไปไว้ซื้อ
โอ้
เอามานี่ใส่นี่
ใส่นี่
ใส่เลย
ใส่
โอ้ยเกรงเกรงใจน้อง
นี่ บังคับบ่บ่ต้องเกรงใจ
<laughs>
ผู้ใดโทรมาวะ
เขาเจ้าขึ้นรถเบิดแล้วเหลือแต่เฮาตอนนี้
เอาเถอะ
แม่น
ว้า
เนาะเขาเจ้าขึ้นรถตั้งแต่ออกมาพุ่น ไปแล้วบ่
แป๊บนึงใจใจใจอันนี้อยู่ว่าซั่น
ไปแล้ว
เออเอาไปนำกัน
เออเข้าไปนำกันก็ได้ เหลือปลาดุกอยู่
หนีหนีแล้ว ก็คือหนีแล้ว โอเคโอเค
เฮ้ยอยากกินหน่อไม้คือเฮาเหรอ
เกิดอะไรขึ้น
บ่อันผมสิกินกินข้าวผัดกะเพราขี้เมาหยังมันบ่มีอันกล่องแดงๆก็บ่มี
เรียบร้อยแล้วครับผม
ลูกค้ามีเอา member ไหม
นี่ครับ ฟีโน่ได้ไหม
เอาเขาเจ้าคือเป็นฟ้าวฟิล์ม เขาเจ้าคือเป็นฟ้าว
เขาเจ้าขึ้นรถตะโดนแล้วว่าเหลือแต่อัน
เจ้า
เหลือแต่ไอ้ฟุกเหลือแต่อันนั้น
นาราธินาราธิปถูกทิ่ม
อันอันอันนี้บ่ต้องเลย นอกนั้นเรียบไปเลยครับ นมนี่ต้องเวียบบ่ฮึ บ่ต้องเวียบบ่โอเค
บ่ สิมากินนมร้อนจั่งใดเดี๋ยวนี้
อันนี้อะไรอ่ะ ขนมเหรอ
มักทุเรียนอยู่ติ
มันจะเป็นแยมข้างใน
มักทุเรียนอยู่บ่
นะ มา เอาไปชิมเบิ่ง แซ่บบ่แซ่บบ่ชิมเบิ่ง
ว่าสาเชื่อว่านาราธิปกินผักนี่
เอา บ่เคยเห็นบ่
อืม
ดาราท่านหนึ่ง
<laughs>
ดีค่ะเชิญค่ะ
เอาไม่ข่อยอยู่ไสบ่ เกิดอะไรขึ้นรถตู้วิ่งหนี
อืม
น้องฟิล์มนราทิพย์จนได้วิ่งกลับบ้าน
เดินวิ่งว่าแหละต้องเดิน
เดิน ฮะ
<laughs>
เอาเรียนซะ
ไกลบ่นี่ไกลบ่นี่เซเว่นนี่จากเรือนนี่
ย่างเพื่อสิฮอด ไกลอยู่
ว่าสิเฮ็ด อั่น คอนเทนต์ย่างกลับบ้านจั่งซี้แหม
ฮะ
หลายโลอยู่เลย
บ่
อ๋อลูกค้ามีสองกล่องใส่ไปแล้วนะ ใส่ไปแล้วสองกล่อง แต่เมื่อคืนไหม คืนนั้นไม่ได้อันนี้นะ จะใส่ถูกกล่อง
อยากกินหน่อไม้ถือไว้เนี่ยเอ้าถือไว้
ออเดอร์สองเลยค่ะ
ไปเอาหน่อไม้ก่อน
คาปูชิโน่สองแก้วแก้วเล็กแก้วใหญ่
ถ้าจะฟ้องเนี่ย
แก้วใหญ่นะคะ สวัสดีค่ะเชิญค่ะ ขอลูกค้าสองรายการก่อนนะคะรับเงินสดหนึ่งร้อยนะคะ มีส่วนลดสิบห้านะคะลดเจ็ดร้อยแปดบาท
ที่ไหนดีเนี่ย
รับเงินสดหนึ่ง
เอ๊ะ
กลางเลยค่ะ ทั้งหมดเจ็ดร้อยสี่สิบบาทนะ
ครับผมคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันว่า นาราธิปสิกลับจั่งใดนะครับผม <laughs> ขอบคุณครับ